ก่อนหายหมดไอ้สัตว์
Shouldn't have provoked me.
โย่หวัดไปที่ทุกคนกันเลยนะครับผมแม่งลืมกดอัดนะพูดกลับมาพูดอีกรอบคือวันนี้จะมาเล่น ZUKA นะก็คือแพนด้าแหละ ก็คือมันอัปเดตใหม่ patch ใหม่คือ ulti มันแรงขึ้นหลักๆคือ ulti แรงขึ้นประมาณนั้นครับหลักๆนะ ก็ส่วน stack ที่เพิ่มไอ ฮิวเลือดอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นอ่านกันอันนี้ ประมาณนี้อ่ะอ่านเองแล้วกันครับไม่มีหลายตัวนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันใครอยากเข้าไปอ่านว่าตัวไหนปรับอะไรบ้างเข้าไปดูครับ ไปเล่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมเลยนะโอเคปึ๊บ เริ่มที่ buff จริงผมอยากเริ่ม buff ฟ้ามานี่แล้วก็นี่นะ เอาไงเอามาแล้ว buff แดงก่อนครับ จริงๆผม buff ฟ้า buff แดงมังกรเล็กแล้วก็ใบมังกรใหญ่ที่ผมคิดไว้นะ แต่ไม่เป็นไร ครับรอเนี่ย
Food now,
buff แดงก่อนดีกว่า
battle later.
เผื่อไม่มีปัญหาอะไรไปตีมังกรไม่ทัน ฝั่งนู้นเอาเรื่องอยู่นะ ฝั่งนู้นมีเขาเอาเรื่องกันฝั่งนู้นนะ ยากอยู่นะฝั่งนู้น มาถึงเราฆ่าเขายากอยู่นะ ตัวเรามันแบบเอาเบิร์ตัวขาตายอะ
I can't fight on an empty stomach.
ตัว ขาตายแม่ง <laughs> ไม่มีตัวขาตายให้กูเลย เอาดิ เอาดิ เอาไปไหนกันเนี่ย
I'll just take a breather.
โอ้โหแต่ละพระเดชพระองค์
An enemy has been defeated.
Sho Shamong Ni Wong Yi.
An enemy has been defeated. Double kill.
มันจะตายกันอยู่แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้เลยนะเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
I can't fight on an empty stomach.
จะมาป้อมกูละมึงจะมาป้อมกูละ ไอเตะไอแซด เฮ้ยมึงโอ้ย เฮ้ยเลนใครเนี่ยเฮ้ย
Attention to slay the lane. Retreat.
ไปเลยมึงมาลงไปลงไป ไอสัตว์เดี๋ยว เอา เอา
An enemy has been defeated.
ต่อได้มาก่อน
Double kill.
ล้าง
Shut down. Your team has destroyed.
เรากูเตะหน่อย
Defeated an enemy. An enemy
มีใครมาไหมมีใครมาไหมมีใครมาไหม
Onslaught.
Now, battle later. And a pushback. Storm!
Retreat! An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มาช่วยตีมังกรก่อน ช่วยกันตีก่อน นั่นแหละ ช่วยกันช่วยกัน
Has been defeated.
เข้าไปเข้าไปไม่ต้องรีบแบบค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตายครับไม่ใช่หรือกูตาย รออย่างใจเย็น เทรนแป๊บนึง อีลูเมียเนี่ยมันเบอร์ใส่เรากูว่าอะไรไง
An ally has been defeated.
เฮ้ย รีบจังวะ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นอย่าป้อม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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน หายหมดไอ้สัตว์
Shouldn't have provoked me.
เฮ้ย Triple kill quad kill
Your team has destroyed a tower.
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว นี่ไง ตัด buff ตัด buff ก่อน เฮ้ยมึงเอาเหรอเดี๋ยวเพิ่งดีกูยังอยากได้ของครบๆอ่ะอยากให้แบบเบิร์ดแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มอ่ะ
Shoot. Did I turn off the stove?
หายไปสี่ความแรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
An enemy has
ความแรงนี้ความแรงนี้ เทนทำมาถอยมา เทนเพื่อเทน
Retreat!
เฮ้ยกดผิด ทีเดียวโอ้แม่งเอ้ย
An ally has been defeated.
เมื่อกี้กดอันติแต่มันแบบไม่ติดไว้โดน เอานี้
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราใจเย็นก่อนครับ ช่วยกูตีหน่อยเพื่อน ให้ช่วยกูตีหน่อยเพื่อนเร็วๆเพื่อนเฮ้ยพวกมึง โจมเตะช่วยกูเอามาตั้งกูตีก็ได้ ให้ยะ เอาไปเอาไปได้เอาไป
Never stray from the path to enlightenment.
เอาไปเอาไป ให้ยะ ไปต่อ
Keep an eye on
รอดักได้เนี่ยรอดักได้เนี่ยรอโดดทุบได้เนี่ย เฮ้ยเพนเฮ้ยเพนเฮ้ยติด
Bloodbath! Shut down!
ไปเอาล่างดีกว่าครับ
Ultimate!
ผมอยากให้ของครบๆอ่ะมันยังไม่ครบอ่ะ
I can't fight on an empty stomach.
ของมันยังบอกครบอ่ะของมัน
An enemy has been defeated.
ยังบอกครบอ่ะ ของมันยังบอกครบอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
อะไรแตกอ่ะบัวแตกอ่ะบัวแตกอ่ะมันอ่ะบัวแตกอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ถอยของยังไม่ครบ เอาเดี๋ยวผมไปเอาล่างครับ
Retreat!
Well met, friend.
Your team has destroyed a tower.
พบที ป้อมหาย ป้อมหายป้อมหาย
Slayer! Rally!
ได้รอแป๊บ โอ้ยเดี๋ยว
Legendary!
ไอ้สัสแล้วมันขึ้นเหี้ยตอนนี้แหละ ตายไปซะ
Legendary!
แล้วไงดูดเลือดเหรอกู ช่วยก่อน เอ้ยได้ไหมเฮ้ยกูหิวไอ้สัส กูหิวคนหิว 2020 กูหิวมาก <laughs> ดักเดินไม่เอาเหี้ยแล้วกูจะฆ่ากูหิว เฮ้ยลืมไปกูมีเกิด ลืมครับลืมตัว ลืมไปว่าเคยมีเกิด ไม่ครับออกตัดเลือดจังวะ ใช่ไหมเขาออกตัดเลือดเลย
ภาษาเด็กแว้นมาแล้วคุณสนนท์เกาะแน่นๆนะน้องเกาะแน่นๆนะน้องต้องเกาะนะน้องต้องเกาะนะน้อง
แต่นี่นีเทน
นาทีครึ่งครับ อ้าว
ไอ้สัตว์ ดีนะเพื่อนยิงโดนเป๊ะเลยเมื่อกี้
ไม่ถึง 5 วินาทีคุณพิเชษ
Shoot. Did I turn off the stove?
นิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
All enemy towers are down.
ถอยก่อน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 
More super minions will be deployed.
เอามาก่อนก่อนเพื่อความชัวร์ความชัวร์ มังกรนี่ก็ถึกแล้วกัน
Never stray from the path to enlightenment.
โอเค กูขอเลือดหน่อยได้ปะ รอ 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 รอจ้า
I can't fight on an empty stomach.
มานี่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  คีบกูมาแล้วเรียก super creep ไว้ นั่นเนี่ย
Well met, friend.
เฮ้ยหิว หิว หิว
Enemy double kill.
ยิงฟรียิงฟรี อ๋อมันมีเกิดอีกอันเหรอโหมึงมีเกิด2ชุด
Double kill.
แต่ก็ตายหาไปแล้ว <laughs> แต่ก็ตายหาไปแล้ว โอเคสวยๆแรงอยู่นะแรงอยู่นะ ไถกลับเทนโดด ถอย ฮัทโท ปฏิถังเทโถ คือเหมือนแม่งมีแบบ เหมือนมันมีเกิด3อันเมื่อกี้มีชุบมีอะไรที่แบบแลกเลือด มี มีแลกเลือดมี passive แล้วก็มีก่อเกิดอีก3ครั้งอะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ครับแรงอยู่นะถ้าเราไม่ทะลึ่งแบบเลี้ยงไว้นะก็คือเราจบได้นานแล้วครับ แต่เราทะลึ่งเลี้ยงไว้ไง โอเคก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่ครับแรงอยู่แรงอยู่ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันจุ๊บจุ๊บ เฮ้
แรง